อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Krukahkai มีอะไรมาฝากกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้สำหรับสาวๆคนไหนที่มีริ้วรอยตรงหน้าผากเยอะอ้าวนี่ Krukahkai จะมาแก้ปัญหาให้สำหรับสาวๆคนไหนที่มีริ้วรอยตรงหน้าผากเยอะ Krukahkai เองก็มีโอกาสได้เจอพี่คนหนึ่งเหมือนกันคนที่รู้จักกันนี่แหละเขามีตรงตรงช่วงหน้าหน้าผากนี้ แคบ แคบเสร็จพอแคบเสร็จแล้วมันมีริ้วรอยเยอะอ่าวันนี้ Krukahkai เองก็เลยจะมาแก้ปัญหาให้สำหรับคนที่มีริ้วรอยตรงหน้าผากเยอะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าริ้วรอยตรงหน้าผากอะ่ะถ้าเราเองวันนี้มีอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นไป เราต้องทำความเข้าใจด้วยว่าอ่าเซลล์ในร่างกายของเราก็จะผลิตผลิตคอลลาเจนได้น้อยลง ยิ่งเราอายุเยอะๆเราก็จะผลิตคอลลาเจนได้น้อยลง มันคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ริ้วรอยตรงช่วงนี้มันเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็สาเหตุอีกหนึ่งอีกอย่างก็คือเกี่ยวกับแสงแดด แสงแดดก็สามารถแสงแดดแรงๆอ่ะสามารถทำให้เราผลิตคอลลาเจนได้น้อยลง แล้วก็บางบางคนก็อาจจะมีแบบตามพันธุกรรมก็มี หรือบางคนที่ชอบกินเหล้าสูบบุหรี่ด้วย อันนี้ก็มีผลมีส่วนที่ทำให้เราเกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นอ่าวิธีแก้นะคะทุกคน บางคนก็จะแก้ด้วยการไปฉีดฟิลเลอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ไปพึ่งเข็ม แต่ว่าในการพึ่งเข็มนะคะทุกคน มันมีระยะเวลาของเขา เมื่อเราฉีดเสร็จอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาก็จะกลับมามีริ้วรอยเหมือนเดิม เราก็จะต้องคอยไปเติมตลอดไปคอยเจ็บตัวตลอดแล้วก็ไปเสียสตังค์แพงๆให้กับคลินิกตลอดตลอด อ่า ก็เหมือนคล้ายๆเขาเลี้ยงไข้นั่นแหละทุกคนเนาะ อ่า วันนี้ Krukahkai เองก็เลยมีน้องพอลิสต้ามาฝากนะคะ ทุกคนเป็นคอลลาเจนฟิลเลอร์ ซึ่งน้องทำหน้าที่ช่วยเทียบเท่ากับฉีดฟิลเลอร์เลยนะคะ ทุกคน กระปุกนี้ สิบห้า กรัม แต่ว่าใช้ได้ได้เดือนครึ่งเลยนะคะทุกคน เนื้อครีมน้องเข้มข้นมากเลยนะคะทุกคนเห็นไหมเวลา Krukahkai คว่ำลงน้องยังไม่ร่วงเลยแสดงว่าครีมเข้มข้นมาก สารสกัด สิบแปด ชนิดจากฝรั่งเศสนะคะทุกคน แล้วก็เนื้อครีมเทียบเท่ากับฉีดฟิลเลอร์เลยนะคะทุกคนตอนนี้เราเราไม่ต้องไปพึ่งเข็มแล้ว เราไม่ต้องไปเจ็บตัวเราไม่ต้องไปเสียสตังค์แพงๆไม่ต้องเข้าคลินิกแพงๆอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรามีครีมทา แล้วก็เทียบเท่ากับฉีดฟิลเลอร์ได้ด้วย แล้วยังยังซ่อมผิวระยะยาวได้ด้วยนะคะทุกคน อ่าเราไม่ต้องคอยเราไม่ต้องคอยไปเติมฟิลเลอร์แล้ว เราไม่ต้องคอยไปจิ้มแล้ว ไม่ต้องไปคอยไม่ไปต้องไปพึ่งเข็มจิ้มบ่อยๆแล้ว ไม่ต้องไปทำร้ายผิวขนาดนั้น มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวจบ แล้วน้องช่วยเร่งในการฟื้นฟูเซลล์ผิว แล้วก็อ่าซึมไปช่วยในเรื่องของการผลิตคอลลาเจน ผลิตฮอร์โมน ผลิตคอลลาเจนข้างในเซลล์ผิว ระดับชั้นหนังแท้ของเราข้างใน แล้วไปเติมคอลลาเจนให้กับเราข้างในทำให้ผิวหน้าเราดูอิ่มฟูมาจากข้างใน ช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระ อ่าใครที่มีสิวมีฝ้ามีกระเยอะต้องรับน้องไปดูแลนะคะทุกคนแล้วเราไม่ได้ใช้เยอะนะทุกคนเราใช้แค่เม็ดถั่วเขียวแล้วก็เอามา warm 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 กับมือเราเสร็จแล้วก็ตบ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 เข้าที่หน้าแค่นั้นเลยแล้วก็บวกกับการนวดหน้าตัวเองไปด้วยครูไก่มีคลิปสอนนวดหน้าอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าครูเคครูเก๋ไก่จะแถมให้ฟรีเมื่อสั่งเซตหนึ่งเซตนี้มีทั้งครีมมีทั้งเซรั่มแล้วก็มีทั้งน้องแป้งครูไก่แถมคลิปสอนนวดหน้าเด้งนวดหน้าเด็กให้ฟรีๆไปอีกคลิปหนึ่งแต่วันนี้ถ้าใครสนใจอยากที่จะรับแค่ตัวคอลลาเจนฟิลเลอร์ของเราไปดูแลน้องครูไก่อ่า รับรองการันตีเห็นผลแน่นอนอาทิตย์สองอาทิตย์คุณคุณรู้เรื่องแน่นอนค่ะทุกคนคุณเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะบางคนถ้าไม่ได้มีปัญหาผิวหน้าเยอะๆแค่วันสองวันคุณก็รู้ผลแล้วคุณก็มีความรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าครูไก่เองเป็นคนหนึ่งที่ผิวติดสารมาก่อนติดสารสเตียรอยด์ติดสารประหลอดมาก่อน ระยะเวลาในการเห็นผลก็จะนานขึ้นแต่ว่าประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ครูไก่จะเห็นผลแล้วนะคะทุกคน อ่า เห็นผลแล้วนี่ครูไก่ใช้แค่ตัวนี้เลยค่ะทุกคนคอลลาเจนฟิลเลอร์เนาะวันนี้ครูไก่จัดโปรโมชั่นอยู่ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเหมือนครูไก่ครูไก่ว่าผิวหน้าครูไก่เป็นหนักกว่าทุกคนแล้วแหละติดสารสเตียรอยด์ติดสารประหลอดพังทั้งหน้าแล้วครูไก่ใช้ระยะเวลาสี่เดือนสามารถกู้ผิวคืนกลับมาได้ด้วยเซตนี้ทั้งเซตแล้วค่ะทุกคนแต่ถ้าใครไม่พร้อมที่จะใช้ทั้งทั้งเซตก็ไม่เป็นไรรับแค่น้องคอลลาเจนฟิลเลอร์ของเราไปใช้ก่อนได้เปรียบเทียบเท่ากับฉีดฟิลเลอร์เหมือนกันไม่ต้องไปพึ่งเข็มไม่ต้องไป เสียสตังค์แพงๆแล้วไม่ต้องไปเจ็บตัวอีกแล้วค่ะทุกคนเรามีครีมให้ทาแล้ว ได้เห็นผลแน่นอนเห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราไม่ได้ใส่สารประหลอดไม่ได้ใส่สารสเตียรอยด์ไม่ได้ผสมน้ำหอมใดๆทั้งสิ้นเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆนำเข้าจากเกาหลีนะคะทุกคนมีเลขที่จดแจ้งอย่างถูกต้องสามารถ search ดูตามเน็ตได้เลยอ่าทุกคนใครสนใจวันนี้ครูแกจัดโปรโมชั่นอยู่ปกติน้องจะราคาที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้ที่แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบเก็บปลายทางไปเลยค่ะทุกคนเนาะใครสนใจก็จิ้มที่ตะกร้า TikTok หรือไม่ก็คอมเมนต์มาหลังบ้านหรือทักที่ข้อความมาหาครูแกได้นะคะทุกคนหรือไม่ก็จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ทักที่ ไลน์ แอด แอท ครูเก๋ไก๋ ดอท มี นะคะทุกคนเดี๋ยวจะมีแอดมินไปตอบคำถามให้กับทุกคนวันนี้รักนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนมีผิวหน้าขาวเนียนกระจ่างใสลดลดย้อนวัยลดอายุไปสิบปีไปด้วยกันกับครูไก่ นะคะทุกคนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย